ไม่ชอบ
ตกลงเป็นผู้หญิงปะเนี่ย ดูอะไรล่ะ
ดูนี้นะดูนี้
ดูไม่ได้เลยนะ
ได้นะ
เนี่ย
ไม่ได้
Princess
แม่บอกดูไม่ได้ลูกบอกดูได้นะ
ได้นี้
ฮอน
แม่น่าได้นี้
ฮอน
ดูเปล่า
ไม่ดูไม่ชอบ ไม่ดู น่าดูนี้
ดีน่าดูอันนี้ไหม
ไม่ชอบ ไม่ดู
ดูไม่ได้
น่าอันนี้
อันไหนอันนี้
ไม่อันนี้
อันนี้
ไม่ น่าอันนี้
อันนั้นมันดูไม่ได้
ดูได้
ไหนอันไหน เนี่ยเหรอ
น่าอันนี้
ไหนเนี่ย
น่าอันนี้
มันดูไม่ได้
ดู ดูเลย
นี่แหละ อันนี้ไหม อันนี้ไหม ดูได้อันนี้ดูได้
ไม่ได้
อันนี้น่าจะดูอันไหนกันแน่ อันนี้เหรอ
น่าอันนี้
ดูไม่ได้
ได้
มันดูไม่ได้
ดูได้
บอกว่าดูไม่ได้
ดูได้
มันดูไม่ได้หรอก
ดูได้
ดูไม่ได้หรอก
ดูได้
ดีน่าต้องเต้นก่อนถ้าจะดู
อืม เขาเป็นอย่างนี้เหรอ
เต้นใส่ตูดอย่างเดียวเต้นดีๆดิ อ่ะดูได้ละ
เนี่ยเขา
เนี่ยนะไม่ได้
อีก อีก
ไม่ได้ ไม่มี ไหน
เนี่ยden der. Hun minder om det der. Hun er lige præcis sådan. มันก็เป็นเอ่อหนัง ดีน่าจ๋าคุณพ่อกินช็อกโกแลตได้ไหม
โอเค
ให้คุณพ่อกินบ้างได้ไหม
เก็บอันนี้ไหม
ฮะ
แม่ไป
ฮะ
เอาไม่ไป
ใครไม่สบายดีน่าไม่สบาย ดีน่าเป็นอะไรไม่สบาย กินอะไรได้ไหม
โอเค
ขอบคุณค่ะ ไหนดีน่าไหว้ไหว้แม่สวยๆยังคุณพ่อสอนสอนดีน่าไหว้ไหว้ยังไงไหว้ขอบคุณค่ะคุณแม่สวยๆไหว้ยังไงสวยๆอ่ะ
อ่ะไหว้เท้า
ไปครับ
ไหว้เท้าไม่ใช่วาดเท้า ไหว้ อ้วนเอาเบาะมาให้นางนอนดิ
อืมต้อง ต้องไหว้ตรงนี้
ไม่
ขอบคุณครับ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยน่ะมาแล้วนางดื้อเนี่ยอ้วนเอาเบาะมาให้นางนอน
ไม่